สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เกิดวันพุธทุกท่านนี้เป็นคลิปประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งท้ายปีแล้วนะครับส่งท้ายปีแล้วก็ก่อนแรกอาอย่างแรกเลยก็ขออวยพรและก็ขอให้ความสุขสวัสดิ์ใดๆนะครับความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จใดๆนะครับความ สุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันพุธทุกท่านนะครับและเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามคลิปของซอให้มีความสำเร็จในชีวิตพอพูดถึงตรงนี้นะครับความคึกคักมาทันทีนะครับว่าคนที่เกิดวันพุธก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ เป็นวันที่มีสิ่งดีๆนะครับเข้ามารับในช่วงปีใหม่ นะครับคนไทยเรามีความเชื่อและมีความรู้สึกที่ดีกับในช่วงส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่อย่างนี้ว่าถ้าในช่วงนี้นะครับมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตจะหมายความว่าในปีหกหกหรือในปีหน้าที่จะถึงนั้นนะครับชีวิตของเรานั้นจะมีแต่ความสุขความเจริญฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธก็ดีใจด้วยนะครับคุณไม่ได้น้อยหน้าใครทำไมซ้อถึงคำใช้คำว่าไม่ได้น้อยหน้าใครเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับคนหลายๆวันนะครับมีความโชคดีมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตต้อนรับในวันส่งท้ายปีอย่างนี้นะครับฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธนะครับก็คงต้องบอกว่าคุณได้รับอานิสงส์ที่โดดเด่นมากมายมหาศาลคิดสิ่งใดสมดังมุ่งมาดปรารถนาซ้อเน้นคำนี้เลยนะฮะคิดสิ่งใดสมดังมุ่งมาดปรารถนาโดยเฉพาะจากช่วง กลางเดือนธันวาไปจนถึงปีใหม่ ฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธใครที่กำลังรอโบนัสใครที่กำลังรอเงินใครที่รอความสำเร็จใครที่มองในเรื่องของการศึกษาใครที่มองกันในเรื่องของการสอบชิงทุนใครที่มองในเรื่องของการสอบบรรจุใครที่มองในเรื่องของตำแหน่งนะครับก็คงต้องบอกว่าเฮ้ยคนที่เกิดวันพุธเนี่ย มันดีนะ แล้วถ้าเปรียบเทียบแล้ว มันดีกว่าทุกวันนะ มันดีกว่าทุกวันนะถ้าถามซ้อนะฮะเพราะว่า มัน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 อยู่ในมุมที่ดูน่าสนใจนะครับทำไมถึงอยู่ในมุมที่น่าสนใจขนาดนั้นมันมีมีอะไรเข้ามาช่วยเหรอมันมีเยอะจริงๆนะครับแต่เหน็ดแต่เหนื่อยไหมหรือว่าอะไรไหมก็อาจจะมีนะฮะบางคนเขาเรียกว่า อ่าต้องบอกงี้นิดนึงนะ ขอใช้คำนี้นะฮะสำหรับคนที่เกิดวันพุธปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะปากเป็นเอกเลขเป็นโทเด็กยุคใหม่ๆนี่คงไม่เคยได้ยินแต่ถ้าคนรุ่นเก่าๆแบบซ้อเนี่ยจะรู้นะครับนะฮะปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะครับหมายว่าการที่จะพูดจาอะไรนะครับพูดดีใส่ตัวไว้ก่อน พูดให้คนอื่นฟังแล้วรู้สึกดีนั่นคือจะทำให้คนที่เกิดวันพุธนั้นนะครับยิ่งได้รับความสำเร็จง่ายเข้าไปอีกนะครับซึ่งจริงๆแล้วคนที่เกิดวันพุธหลายๆคนนะฮะในเดือนธันวาภาษาอีสานเขาเอิ้นว่ากึกนะฮะถ้าภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าเป็นใบนะครับเขาเรียกว่าอม น้ำลายจนเน่านะฮะอมน้ำลายจนบูดก็มีนะครับฉะนั้นเวลาจะพูดจะจาหรืออะไรนะครับก็ให้มองในเรื่องว่าเฮ้ยจะต้องพูดในสิ่งดีๆเพื่อเป็นมงคลชีวิตกับตัวเองนะครับแล้วคนที่เกิดวันพุธนะครับถ้ามองในเรื่องของเงินเรื่องของทองนะครับคนที่เกิดวันพุธนั้นนะครับถือว่าอยู่ในมุมที่น่าสนใจนะครับคาดหวังโบนัสคาดหวังเงินเดือนคาดหวังการค้าการขายให้กำไรกำไรมันก็เป็นธรรมชาตินะครับว่าในช่วงปลายปีอย่างนี้นะครับ สถานช้อปปิ้งต่างๆนะครับจะดูคึกคักกว่าปกติฉะนั้นใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็ดีใจด้วยครับส่วนมนุษย์เงินเดือนก็คงลุ้นโบนัสอย่างเดียวนะครับฉะนั้นก็มีโอกาสไหมก็ยังมีโอกาสนะครับฉะนั้นมีเงินเข้ากระเป๋าไหมมีเงินทองมาให้จับจ่ายใช้สอยไหมก็ต้องบอกว่ามีแน่นอนนะครับแล้วคนที่เกิด วันพุธนะฮะมีทิศทางของการจับจ่ายใช้สอยเงินหนักเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละฮะนะฮะกิเลสของคนวันพุธก็ไม่ได้น้อยกว่าคนอื่นนะฮะก็มีการจับจ่ายใช้สอยนะครับนู่นนี่นั่นนะครับหมดเปลืองโดยเฉพาะพวกพุธกลางคืนนะพวกพุธกลางคืนเนี่ยซ้อเห็นดวงดาวแล้วซ้อบอกว่าจ่ายหนักกว่าคนอื่นเขา นะฮะพุธกลางวันว่าเยอะแล้วนะแต่พุธกลางคืนจ่ายหนักกว่าคนอื่นเขาฉะนั้นก็ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรนะครับนะฮะมันเป็นช่วงเทศกาลที่ลูกหลานมาเต็มบ้านเต็มช่องนะครับมันก็ต้องมีการจ่ายเงินจ่ายทองเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่กินนู่นกินนี่นะครับนะหลายๆคนก็อาจจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆมารับรูปโปรไฟล์กันนะครับตามคลิปตามต่างๆนะซึ่งเป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นในเรื่องเงินนะครับก็มีทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้ายนะครับนะฉะนั้นก็ ตัดกิเลสนะตัดกิเลสให้ได้มากที่สุดเพื่อจะเอาไว้ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น นะแล้วคนที่เกิดวันพุธนะครับคนที่เกิดวันพุธหลายๆคนถ้ามองไปในเรื่องของการงานเนี่ยซ้อมมองถึงความสำเร็จนะ หลายๆคนนะครับในปีหกห้าที่ผ่านมา ซอเชื่อว่าได้รับการอวยยศอวยชัยมาเรียบร้อยแล้ว นะแล้วถ้าใครยังไม่ได้มาลุ้นในช่วงปลายปีอย่างนี้ก็ยังมีรักมีลุ้นนะฮะฉะนั้นก็หมายว่าเราจะได้รับความสนใจได้รับความมอบหมายได้รับความไว้วางใจนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ ฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธหลายๆคนนะครับถ้าจะมองหาความสำเร็จในชีวิตนะครับซ้อมมองว่าเฮ้ยเดือนธันวานี้เป็นเดือนที่ดูสดใสนะซ้อใช้คำว่าสดใสเลยนะ แต่ถามว่าเหนื่อยไหมซ้อก็ยังมองว่ามันมีกลิ่นไอเหนื่อยๆอยู่นะครับฉะนั้นมันหมายความว่ามันไม่ได้มาด้วยความง่ายดาย ต้องบอกงี้นิดนึงคนวันพุธอาจจะเหนื่อยกว่าคนวันอื่นนะ คนวันพุธอาจจะเหนื่อยกว่าคนวันอื่นคนวันอื่นเขาอาจจะประสบความสำเร็จแบบชิลกว่า แต่คนวันพุธเนี่ยความสำเร็จนั้นนะมากับความทุ่มเท ฉะนั้นเชื่อว่าคนวันพุธหลายๆคนรู้สึกท้อมาตลอดทั้งปีนะครับทำไมซอบอกว่าคนวันพุธจะได้ยศได้ตำแหน่งนะครับได้มีการโปรโมทในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับซอก็ยังมองว่าปลายปีนี้โดยโดยเฉพาะเดือนธันวาก็ยังมีรักมีลุ้นนะครับฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งท้อแท้ต่อสู้ต่อไป ไปดูในเรื่องของความรักความใคร่นะครับซอพูดมาโดยตลอดว่าคนวันพุธเนี่ยคนที่อยู่คือคนที่ใช่คนที่ไม่ใช่จะไม่อยู่หลายๆคนนะครับมองในเรื่องของการมีทายาทหลายๆคนมองในเรื่องของการมีลูกมีหลานฉะนั้นในตรงส่วนของคนที่เกิดวันพุธก็ดีใจด้วยนะครับว่าดวงดาวนั้นยังเป็นอย่างนั้นอยู่ ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับหลายๆคนที่ยังร้องห่มร้องไห้หลายๆคนที่ผิดหวังอกหักนะครับอาจจะโสดยาวมาตลอดทั้งปีนะครับแต่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ก็ต้องบอกว่า ดาวนั้นเลิกถอยองศาแล้วครับนะฮะจะมีดาวดวงเดียวที่ยังถอยองศาอยู่แต่ดาวหลักๆที่เป็นคุณนั้นเลิกถอยองศาและเชื่อว่าคนที่เกิดวันพุธที่โสดมาหลายๆเดือนนะครับซึ่งถ้าโสดนะซ้อซ้อมองว่าคนวันพุธเนี่ยถ้าโสดโสดยาวเลยนะในในปีหกห้าฉะนั้นใครที่โสดยาวมานะครับก็มีโอกาสที่จะเจอรักที่หวือหวามีฟุ้งฟิ้งนะครับแล้วก็ บางคนอาจจะมองไปในเรื่องของถ่านไฟเก่าก็เป็นไปได้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธส่วนใครที่มีชีวิตรักชีวิตคู่อยู่ก็อาจจะมีการเติมรักเติมรสมีการจูจูจีจีกันนะครับพากันไป ดินน่งดินเนอร์นะครับหรือพากันไปท่องท่องเที่ยวก็เป็นไปได้ฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธนะครับในเรื่องของความรักซอก็กลับมองว่าไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลใครที่โสดก็อาจจะมีลุ้นนะครับใครที่อกหักผิดหวังอยู่ก็อาจจะมีการ return หรือไม่นะครับแล้วใครที่มีคู่อยู่ก็อาจจะมีการเติมรักเติมรสให้กับกันและกันนะครับขอให้โชคดี